สวัสดีค่ะทุกคนมากินกลางวันกันหรือยังคะวันนี้นะคะมื้อกลางวันนะคะ,ะก่อนมื้อกลางวันหรือว่ามื้อเช้านะคะเราก็ต้องมีสูตรเด็ดของเรานะคะนั่นก็คือสําหรับสาวๆที่ต้องการออกกําลังกายหรือเช้าเช้าคนที่ไม่ว่างต้องรีบร้อนเกี่ยวกับจะไปส่งลูกหรือไปทํางานเรามีตัวช่วยนะคะ นี่คะ่ะโกโก้สองซองนะคะกับโปรตีนหนึ่งซองนะคะก่อนอาหารนะคะหรือก่อนไปทำงานถ้าเราเร่งรีบกับการจะไปทำงานเราก็มีตัวช่วย2ตัวนี้ก่อนอาหาร15นาทีนะคะหรือไม่ตัวนี้ก็แทนอาหารได้แต่ทางที่ดีควรทานอาหารไปด้วยนะคะมื้อเช้านะคะ ถ้าเกิดเราไม่ได้ทานมื้อเช้าด้วยมันจะทำให้ระบบการเผาผลาญของเราพังลงได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องทานทั้งอาหารและก็โกโก้โปรโตีนของเราควบคู่ไปด้วยนะคะอ้าวแต่วันนี้เราจะมามื้อเที่ยงกันนะคะซึ่งมื้อเที่ยงเราก็อยากมีตัวช่วยเช่นกันนะคะคือโปรโตีน1ซองและก็โกโก้สองซองนะคะอ่ามาตัดเลยค่ะทุกคนมาเลยนะคะ านี่เลยค่ะโอโกนะคะซึ่งน,น้ำหนักของตัวเราเองก็ยังน้ำหนักของตัวเพชรเองก็ยังเยอะอยู่นะคะถือว่าเยอะอยู่ยังไม่เป็นที่พอใจนะคะก็เลยยังจะต้องใช้สูตร2ต่อ1อยู่นะคะนี่นะคะเทปไปแล้วนะคะเทปไปแล้วนะคะนี่ค่ะเทปกดเลยนะคะกดเลยนะคะปั่นเข้าไปค่ะปันเข้าไปนะคะ นี่นะคะซึ่งน้ำหนักตัวก็ยังก็ก็ถือว่ายังเยอะอยู่ยังไม่เป็นที่น่าพอใจก็เลยต้องยังใช้สูตร2ต่อหนึ่งอยู่นะคะทุกคนนี่นะคะอ่าสองต่อหนึ่งนะคะอ่าซึ่งเราไม่มีเวลาในการออกกำลังกายหรือว่าเช้าเช้าเราก็เร่งรีบกับการออกไปทำงานหรือส่งลูกไปโรงเรียนนะคะเราก็ใช้ ตัวช่วยนะคะคือโปรโตีน2เอ้ยโปรโตีน1ซองโกโก้2ซองนะคะส่วนคนที่น้ำหนักที่โอเคแล้วลดแล้วเป็นที่น่าพอใจนะคะก็สูตร1ต่อ1ได้นะคะอ่านี่มาดื่มให้ดูเลยนะคะเป็นยังไงนี่นะคะละมุนมากเลยค่ะทุกคน อร่อยกระเด็นมาถึงหน้าเลยค่ะเปิดไปด้วยไม่ได้ปิดนี่นะคะ <c oughs> นี่นะคะอ่าสซมต่ำปาประยาปั๊กปั๊กเว็นค่ะนี่ค่ะอืมอืมอืม ขายไข่ต้มหนึ่งใบค่ะอืมกินให้้ำายแตกกันไปเป็นแถบๆเลยนะคะอร่อยค่ะคนเดียวก็อร่อยได้ค่ะอืมจับได้

อร่อยมากอร่อยนะทุกคนอร่อยนะคะแส่บหลายแส่บหลายอือเดี๋ยวกินให้ดูอีกกินให้ดูอืออืมอืมอืมอยี่หลังจากที่ ทานโกโก้กับโปรตีนแล้วเราก็มานี่เลยค่ะไข่หนึ่งฟองค่ะนี่ค่ะอืมอืมค่ะเขต้องกินข้าวด้วยนะคะเมาไม่กินข้าวเดี๋ยว ไม่มีอะไรเข้าไปย่อยในท้องเพราะฉะนั้นเราต้องกินข้าวด้วยจะได้มีสารอาหารที่ช่วยย่อยอ่ะอืมไอไม่เครื่องลองนะ้อลองลองได้ข้าททานะคะถ้าเกิดไม่ผอมดยนไปเหยียบที่หมาได้เลยค่ะนะคะ ถ้าเกิดกินโกโก้โปรตีนแล้วไม่ผอมลงนะคะท้าเลยค่ะท้าให้เดินไปแล้วก็เหยียบที่หมาเลยค่ะโอเคนะคะไม่ตลกใช่ไหมอ,อก็นิดนึงลายเครียดนี่ค่ะอืมอืมอร่อยมากนี่ค่ะ กินดีกินอร่อยแล้วค่อยบอกต่อโอเคนะอืมใครที่ชอบกินนะชอบกินชอบดื่มนะจัดเลยค่ะมีทั้งโกโก้โปรตีนดีจอกล้มช้างสารพัดแล้วแต่เราจะเลือกนะคะทุกอย่าง ช่วยหมดนะคะโปรตีนเด็กกินได้เพราะว่าไปบำรุงสมองด้วยนะแล้วก็ทำให้ความการเจริญเติบโตเร็วขึ้นด้วยนะสูงขึ้นนะคะเด็กต้องการโปรตีนนะคะทุกคนอ่าแค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายแล้วติดตามกันรอบหน้านะจ๊ะรอบหน้าจะมีอะไรวันนี้ส้มตำวันข้างหน้าจะเป็นอะไรรอนะคะรอสวัสดีค่ะ